ตอนที่สองนายอ่านใจฉันได้ นารูโตะตะโกนออกมาขณะเกือบจะตกลงมาจากกิ่งไม้ที่เขาใช้ปีนต้นไม้เพื่อค้นหาคนเล่นตลกที่ซ่อนอยู่ หลังจากทรงตัวได้อีกครั้งเขาก็โดดลงพื้นเริ่มคิดว่าจะไม่มีใครอยู่แถวนั้นเพราะไม่มีใครอยู่แถวนั้น โอ้คงต้องใช้เวลานานหน่อย เราไม่มีเวลาแล้ว เสียงนั้นอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ดูสิฉันคือคุณจากอนาคตจริงๆ และฉันสามารถพิสูจน์ได้ตอนนี้คุณน่าจะกลายเป็นเกะนินแล้ว อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ฉันตั้งเป้าไว้ อาจารย์ของพวกเราคือฮาตาเกะคาคาชิและเพื่อนร่วมทีมของคุณคือฮารุโนะซากุระจังและอุจิวะซาสึเกะ คือมันไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย นารุโตะรีบโต้กลับโดยยังคงมองไปรอบๆ พวกเขาประกาศเรื่องนี้ในชั้นเรียน ทุกคนได้ยินหมด ก็ยุติธรรมดี เสียงทุ้มต่ำของเด็กหนุ่มยอมรับ แล้วถ้าเป็นอย่างที่เราเท่านั้นที่รู้ล่ะ เช่นตอนที่คุณกินราเมนของอิจิราคุครั้งแรก เราอายุแปดขวบแล้วเทอุจิจิจิพบคุณหมดสติอยู่ในตรอกที่เขาทิ้งขยะ คุณรู้สึกกลัวแต่เขาก็ใจดีและให้คุณนั่งที่โต๊ะของเขา อายาเมะนี่ทำผ้าพันแผลให้คุณในขณะที่เทอุจิจิจิทำราเมงหมูและเนื้อให้คุณ เรารู้ทันทีว่านอกจากจิจังแล้ว เขาเป็นผู้ใหญ่ที่ปลอดภัยเพียงไม่กี่คนในหมู่บ้าน และอายาเมะนี่ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ใครเล่าจะรู้เรื่องนั้นได้นอกจากพวกเรา นารูโตะไม่ตอบสนองอะไรชั่วขณะเขาค่อยๆซึมซับธรรมชาติและความจริงของคำกล่าวอ้างที่แม่นยำของเสียงนั้น เขาได้พบกับเทอุจิจิจิและลูกสาวของเขาเมื่อเขาอายุได้แปดขวบ ผู้ใหญ่พลเรือนหยุดทำร้ายเขาไปก่อนหน้านั้นนานแล้ว แต่พวกอันธพาลวัยรุ่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และจะไล่ตามเขาไปทุกครั้งที่เห็นเขา จริงอยู่ที่ไม่มีใครรู้ว่าเทอุจิจิจิและอายาเมะเนะทำอะไร เดี๋ยวก่อน นารูโตะคิดในใจอย่างเฉื่อยชา พวกเขาคงจะรู้จิจิกับนี่จังคงบอกคุณได้ ฉันหมายถึงว่าฉันสงสัยว่าพวกเขาจะทำแบบนั้นหรือเปล่า แต่เอาเถอะ เสียงนั้นกล่าว เรามีเวลาไม่มากดังนั้นฉันจะพูดบางอย่างอย่างรวดเร็ว เรื่องที่เราเท่านั้นที่รู้เรา คุณพัฒนาโออิโรโนจุตสึเทคนิคเซ็กซี่ขึ้นมาก่อนเพราะคุณสังเกตเห็นว่าผู้หญิงได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าและได้รับความสนใจมากกว่า โฆษณาโดยพัฟฟิวเจอร์ คุณเจอกล่องนิตยสารแบลลี่ลีเก้าและรอคุโนจิกองขยะแอบดูสาวๆในโรงอาบน้ำและทำจัดสึเสร็จภายใน หก เดือน ถึงแม้จะตื่นตาตื่นใจและหน้าแดง แต่นารูโตะก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรขณะที่เสียงนั้นพูดต่อ คุณเจอแว่นตาสีเขียวของคุณในสวนสาธารณะใกล้สถาบัน คุณอยู่ที่นั่นเกือบสามชั่วโมงโดยรอคอยว่าจะมีใครกลับมาหาพวกเขาหรือไม่ เมื่อไม่มีใครกลับมาคุณจึงเอาคางคกตัวนั้นไว้บนหัวด้วยความหวังว่าใครสักคนอาจจำพวกเขาได้ คุณพบคางคกตัวอ้วนในบ่อน้ำใกล้บริเวณค่ายฮิก้า คุณได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและตั้งชื่อให้เขาว่ากามะจัง นารูโตะได้ยินความร่าเริงในน้ำเสียงของเขาแทบจะหายไปเมื่อเขาพูดต่อ พวกเราเสียใจจริงๆเมื่อเด็กฮิกะบางคนฆ่าเขา เดือนนั้นเป็นเดือนที่ยากลำบากแต่ในขณะที่คุณกำลังค้นหาสิ่งของในกองขยะ คุณก็พบกระเป๋าเงินคางคกที่ทำให้คุณนึกถึงกามะจังและเก็บมันเอาไว้ เครื่องมือชิโนบิของคุณส่วนใหญ่ได้มาจากซากศพในสนามฝึก สี่สิบสี่ สิ่งของอื่นๆในอพาร์ตเมนต์ของคุณเป็นของที่คนอื่นไม่ต้องการ ขายลดราคาหรือถูกทิ้งเพราะร้านค้าเกือบทุกแห่งในหมู่บ้านคิดเงินคุณแพงกว่าปกติ คุณส่งจดหมายถึงตัวเองเมื่อครั้งที่คุณเรียนรู้การเขียนเป็นครั้งแรก เพราะคุณไม่เคยได้รับจดหมายเลย และคุณอยากรู้ว่ามันรู้สึกอย่างไร โอเค ในที่สุดนารูโตะก็พูดจบสิ้นเสียงบ่นพึมพำอันน่าหดหู่เกี่ยวกับชีวิตของเขา เออ ช่างเถอะฉันยังคงไม่คิดว่านายคือฉันจากอนาคต แต่ฉันจะฟังนายเริ่มต้นด้วยการบอกฉันว่าฉันยอดเยี่ยมแค่ไหน ฉันจะได้เป็นโฮคาเงะได้เร็วแค่ไหน ก่อนอื่น เสียงนั้นขัดจังหวะทำให้ความตื่นเต้นของนารูโตะหายไปบ้าง เธอต้องรู้ว่าฉันจะไม่อยู่กับเธอแบบนี้ตลอดไปหรอก การพูดกับเธอแบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ต้องใช้ความพยายามและสมาธิอย่างมากเพื่อให้ทัน ฉันจะอธิบายให้ฟังคราวหน้า ในขณะที่เราพูดกันการที่จะอยู่ต่อก็ยากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นจนกว่าฉันจะควบคุมเรื่องนี้ได้ดีขึ้นตอนนี้ฉันพูดได้แค่ครั้งละนาทีเท่านั้นบางทีอาจถึงยี่สิบนาทีหากฉันพยายามจริงๆฟังดูซับซ้อนจังนารูโตะบ่นทำไมเธอถึงบอกฉันตอนนี้ไม่ได้ล่ะเวลาไม่พอเสียงนั้นกล่าวฉันจะกลับมาถึงแม้ว่าฉันจะได้พักผ่อนแล้วก็ตามแต่ในช่วงไม่กี่นาทีสุดท้ายนี้ฉันแค่อยากอธิบายสั้นๆว่าทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่เวอร์ชันสั้นก็คือมีสงครามชิโนบิครั้งใหญ่ครั้งที่สี่และโดยพื้นฐานแล้วเราแพ้คนที่เรารู้จักหลายคนจะต้องตายและที่เหลือก็ติดอยู่ในเกนจุตอสึที่ไม่มีวันสิ้นสุดและไม่สามารถทำลายได้ฉันจะอธิบายเพิ่มเติมในครั้งหน้าแต่เหตุผลที่เราแพ้ก็เพราะฉันไม่แข็งแกร่งพอ โฆษณาโดยพัฟฟิวเจอร์ทีมเจ็ดเพื่อนของเราหมู่บ้านของเราโลกชิโนบิทั้งหมดเป็นทาสของไอ้เลวคนนี้เพราะเราไม่แข็งแกร่งพอที่จะหยุดมันได้มันง่ายเกินไปที่จะบงการพวกเราทั้งประเทศฉันหมายถึงเพราะพวกเราทุกคนต่างก็ยุ่งอยู่กับความเกลียดชังกันและการต่อสู้กันเองจนไม่มีเวลาหยุดคิด ท้ายที่สุดแล้วเราไม่สามารถหยุดวัฏจักรแห่งความเกลียดชังนี้ได้ซึ่งหมายความว่าเราไม่สามารถหยุดเขาได้ คุณจริงจังเหรอนารูโตะพูดเสียงหอบพร้อมกับตาโตกว้างฮ่าฮ่าใช่แล้วฉันเดาว่าคงยากที่ใครจะยอมรับเสียงนั้นยอมรับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงมีอีกอย่างหนึ่งและเรื่องนี้จะสำคัญมากเธอรู้จักคังเงะบุนชินแล้วใช่ไหมอัญประกาศคู่จุดจุดจุดใช่แล้วนารูโตะยอมรับอย่างช้าๆดีเสียงนั้นยืนยันสิ่งที่คุณอาจไม่รู้หรือจะไม่รู้จนกว่าจะผ่านไปหลายปีด้วยเหตุผลบางประการก็คือความรู้หรือประสบการณ์ใดๆที่บุนชินของคุณประสบคุณจะเรียนรู้ได้เช่นกันหลังจากที่มันหายไปลองสิ่งนี้ดูถ้าคุณไม่รู้เชื่อฉันสิโอ้ยโอ้ยนารุนี้คุณโอเคไหมนารูโตะถามอย่างไม่สบายใจเมื่อสัมผัสได้ถึงการต่อสู้ในคำพูดของเสียง ฉันมีเวลาแค่วินาทีเท่านั้นนารุนิพูดออกมาอย่างแทบจะสิ้นสติทำคาเงะบุนชินทำให้มันพูดกับเทอุจิจิจิหรืออาจารย์อิรุกะใครสักคอนอแล้วปัดเป่ามันไปคุณจะเรียนรู้จอจานจอจานทุกสิ่งมันเรียนรู้ความเงียบเข้าครอบงำความคาดหวังของนารูโตะที่อยากจะคุยต่อหลังจากเงียบไปหลายนาทีนารูโตะก็ไม่ได้ที่จะตะโกนออกมาว่านานารุนินารุนิเธอยังอยู่ที่นั่นไหมนอกจากสายลมที่พัดผ่านหญ้าใบไม้และกิ่งไม้และเสียงนกร้องนารูโตะก็พบกับความเงียบอีกครั้ง นารูโตะเอียงคอไปด้านข้างเกาคางที่เรียบเกลี้ยงไร้ขนของตัวเองพลางครุ่นคิดถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขาตั้งคำถามถึงข้อดีขององค์การเล่นตลกที่ซับซ้อนนี้ว่าเขาเรียกมันว่าการเล่นตลกได้หรือไม่เขาทำเพลงอย่างอยากรู้อยากเห็นท่ามกลางเสียงใบไม้ไหวที่ดังกรอบแกรบขณะที่คิดทบทวนถึงเสียงนั้นอย่างช้าๆและว่าเสียงนั้นรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับตัวเขาที่ไม่มีใครรู้ได้ นารูโตะค่อนข้างแน่ใจว่าถ้าเสียงนั้นยังคงพูดต่อไปมันคงจะพูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับชีวิตนอกคอกของเขาเท่านั้นดังนั้นนี่คงจะเป็นเรื่องตลกที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์เรื่องตลกหรือไม่ก็อืมนารูโตะยักไหล่และกำมือให้คาเงะบุนชินเขาเป็นคอนามีเหตุผลเสมาอามาไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบให้สมองคิดหาทางแก้ปัญหาแต่ทางสถาบันได้ชี้ให้เขาเห็นเมื่อนานมาแล้วว่าเขาไม่ฉลาดพอที่จะใช้วิธีการแบบมีเหตุผลแบบนั้น ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้ทำอะไรที่เป็นอันตรายหรือน่าสงสัยเช่นเดียวกับที่มิซึกิหลอกให้เขาขโมยม้วนหนังสือแห่งผนึก คาเงะบุนชินโนะจุตอสึจากกลุ่มควันสีขาวที่ระเหยไปอย่างรวดเร็วร่างโคลนเงาของตัวเองจำนวนเก้าร่างก็ปรากฏขึ้นเขาพูดอย่างหนึ่งแต่ช่างเถอะนารูโตะพึมพำขณะก้าวไปข้างหน้ากองกำลังของเขาอย่างมีอำนาจเอาล่ะฟังนะ ฉันอยากให้พวกคุณสามคนไปที่ไหนสักแห่งคนหนึ่งไปหาอายาเมะเนะคนหนึ่งไปหาจีจังและอีกคนไปอาจารย์อิรุกะถ้าเป็นไปได้บุกเข้าไปในห้องของเขาเธอไปหาเขาเธอหลังจากนั้นค่อยจัดการก็ได้เพียงแค่มองหน้ากันเล็กน้อยทั้งสามก็แยกตัวออกไปทันทีร่างเดิมไม่รู้และไม่สนใจว่าทั้งสามคนจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นใครแล้วพวกเราล่ะโคลนคนหนึ่งตะโกนถาม พวกคุณที่เหลือไปหาดาวกระจายที่ฉันขว้างไปเมื่อกี้ เมื่อเจอแล้วก็ทิ้งมันไว้ตรงนั้นแล้วปัดมันออกไป ฉันเดาว่าฉันจะต้องรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน โยชอ โคลนที่เหลือร้องตะโกนพร้อมชูหมัดขึ้น และนารูโตะก็มองดูพวกมันรีบวิ่งไปทำงาน โดยที่ตัวมันเองก็หดตัวลงเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งที่ได้ยิน ไม่ใช่ทุกวันที่เราจะได้ยินว่าชะตากรรมของโลกชิโนบิทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวเรา และยิ่งไปกว่านั้นก็คือการล้มเหลวเมื่อถึงเวลาอันควร ชีวิตของครอบครัวเพื่อนคนแปลกหน้านินจาพลเรือนและทุกสิ่งทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับเขา และเขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรจีจังเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขารู้จัก ทำไมพวกเขาถึงไม่พึ่งพาเขาแทนล่ะ หากด้วยเหตุผลที่ไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิง ทุกสิ่งที่นารุนิอิพูดกลายเป็นเรื่องจริง เขาอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบกับอาจารย์อิรุกะ เขาไม่สามารถปกป้องอาจารย์ของเขาให้ปลอดภัยได้ แม้แต่ยังทำร้ายอาจารย์หนักขึ้นในความตื่นตระหนกของเขา และนั่นเป็นเพียงคนคนเดียวเท่านั้น สิ่งที่นารุนิกำลังพูดถึงคือชะตากรรมของทุกคน จิจังเทอุจิจิจิอายาเมะเนะอาจารย์อิรุกะซากุระจังบางทีอาจรวมถึงคนที่เกลียดเขาด้วย นารูโตะไม่เห็นว่าทุกคนจะพึ่งพาเขาได้อย่างไร เขาคงจะล้มเหลวในการปกป้องทุกคนให้ปลอดภัยในขณะที่เขามีอาจารย์คนโปรดของเขาอยู่ใช่หรือไม่ นารูโตะรู้สึกกระสับกระส่ายราวกับว่าเขานั่งมาเป็นเวลานานเกินไป และอยากจะลุกขึ้นคำถามมากมายที่เขาไม่มีคำตอบทำให้เขาเริ่มสงสัยในตัวเอง ตอนที่สามนี่มันต้องเป็นเรื่องตลกแน่ๆ นารูโตะตะโกนออกมา ทำไมจะไม่เป็นอย่างนั้นล่ะ เขานึกขึ้นได้เมื่อจู่ๆข้อมูลความทรงจำความรู้ที่เขาไม่มีเกี่ยวกับชิรุเคนที่หายไปซึ่งเขาโยนทิ้งที่ไหนสักแห่งในป่าก็ปรากฏขึ้นในความคิดของเขา รู้สึกเหมือนถูกดึงอย่างแรงเล็กน้อย เหมือนกับมีคนดึงเส้นผมออกจากหัวของเขาอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาจดจำความทรงจำทั้งหมด เขาก็ตั้งคำถามว่าสิ่งนี้เป็นความจริงหรือไม่ เป็นจริงมากเพียงใด ขั้นตอนแรกของเขาในการไปเอาดาวกระจายที่เพิ่งเรียกคืนมาถูกขัดจังหวะด้วยความทรงจำแฟลชอีกครั้งที่ผุดขึ้นมาในจิตใจของเขา ทำให้ความเจ็บปวดในสมองของเขารุนแรงขึ้นชั่วขณะ ไม่นานนารูโตะก็รู้ว่าดาวกระจายทั้งหกดวงของเขาหายไปไหนและมีอาการปวดหัวคล้ายกับสมองหยุดทำงานไปนานจากความพยายามของเขา ความเจ็บปวดที่ค่อยๆรุนแรงและเฉื่อยช้าไม่คงอยู่นาน สองถึงสาม นาทีแอลมันไม่ใช่ความเจ็บปวดที่เลวร้ายที่สุดที่เขาเคยพบเจอ อย่างไรก็ตามนี่คือผลที่เขาให้ความสำคัญ เมื่อดาวกระจายที่สึกหรอเต็มกระเป๋า บทสนทนาแรกของเงาก็หลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขา นารูโตะหรี่ตาลงเมื่อสมองของเขาถูกบีบจนแน่น ในขณะที่บทสนทนาทั้งหมดกับอายาเมะเนะก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา เป็นบทสนทนาที่เรียบง่าย ไม่มีอะไรสำคัญหรือเกี่ยวข้องเลยนอกจากคำพูดปกติอย่างหวัดดีอายาเมะเนะและเป็นยังไงบ้าง แม้ว่าเธอจะจบการสนทนาสั้นๆด้วยประโยคที่เธอพูดกับเขาบ่อยๆว่ามีแต่วัตถุดิบสดใหม่สำหรับลูกค้าคนโปรดของเราเท่านั้น ทันทีที่เขานึกขึ้นได้ว่าเสียงนั้นเหมือนกับเธอ ความทรงจำอีกอย่างก็ปรากฏขึ้นในใจของเขา เขาอยู่ในหอคอยโฮคังเงะเขาพยายามจะพบจีจังแต่เลขาของเขาแจ้งว่าโฮคังเงะกำลังประชุมสภาอยู่ น่าจะตรวจสอบซ้ำได้ไม่ยาก นารูโตะพูดกับตัวเองไม่ว่าเสียงนั้นจะรู้เรื่องการประชุมหรือไม่ก็ไม่สำคัญ โฆษณาโดยพับฟิวเจอร์ ตัวเขาเองก็ไม่รู้เรื่องการประชุมครั้งนี้ ดังนั้นหากมีการประชุมขึ้นจริง เสียงนั้นจะต้องบอกเขาบางอย่างเกี่ยวกับคาถานี้ที่อาจารย์คาคาชิหรือจิจังไม่ได้บอกเขา เขาไม่ได้โกรธพวกเขาแต่เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมพวกเขาถึงไม่พูดถึงกลอุบายเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจนี้ หากเขาไม่ใช่ชิโนบิที่จริงจังแห่งลีฟ เขาคงจะต้องวางแผนบันทึกเรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีนี้แน่นอน ความทรงจำสุดท้ายที่เขาได้รับระหว่างทางกลับบ้าน เป็นความทรงจำที่เร่งรีบร่างโคลนของเขาถูกพบขณะพยายามจะผ่านทางเข้า และพวกเขาก็ไล่ตามเขาไปพนักงานส่วนใหญ่มีความสามารถในการช่วยชีวิต แต่เขากลับถูกไล่ล่าตลอดเวลา เขาพยายามฝืนพวกเขาไว้จนกระทั่งพบอาจารย์อิรุกะในที่สุด เขากำลังหลับอยู่โดยพยุงตัวเองอยู่บนเตียงโดยมีหมอนอย่างน้อยห้าใบและสายรัดรอบลำตัวเพื่อให้เขาลุกขึ้นได้ นั่นเป็นภาพสุดท้ายก่อนที่ร่างโคลนของเขาจะสิ้นสุดการดำรงอยู่ แต่เพียงแค่เห็นอาจารย์อิรุกะก็ช่วยปลอบใจได้มากแล้ว เขาดูไม่ดีเลย นารุโตะยอมรับในใจ และถ้าเขาซื่อสัตย์กับตัวเองเขาคงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่จะควบคุมความรู้สึกผิดนั้นไว้ได้ ถึงขนาดที่เขาหยุดการเดินทางกลับบ้านเพื่อกลับไปที่สนามฝึก ยี่สิบแปด เพื่อฝึกซ้อมต่อ เขาอาจพูดกับตัวเองในอนาคตหรือไม่ก็ได้ เขาอาจโดนหลอกหรือไม่ก็ได้ แต่เขาจะไม่เสียเวลาไปกับเส้นทางแห่งการแข็งแกร่งขึ้น หากทุกสิ่งที่นารุนิอิพูดออกมาเป็นเรื่องจริง เขาก็จะไม่ล้มเหลวอีกเช่นเดียวกับที่เขาจะไม่ทำให้อาจารย์อิรุกะผิดหวังอีก คุเรไนขอบคุณมากที่ให้ฉันเข้าเฝ้าท่าน ฮิงาโดโนะคุเรไนบอกกับหัวหน้ากลุ่มฮิงาโดะอย่างชัดเจนและสม่ำเสมอ โดยวางฝ่ามืออย่างประณีตบนพื้นเป็นรูปตัววีคว่ำลง ขณะที่เธอก้มศีรษะอย่างเคารพ ห้องรับขนาดใหญ่ในบ้านสาขาหลักของคอมเพล็กซ์ฮิก้ายังคงเป็นแบบดั้งเดิมเช่นเดียวกับผู้อยู่อาศัยคนอื่นๆในพื้นที่ขนาดใหญ่แห่งนี้ โฆษณาโดยพัฟฟิวเจอร์ แม้ว่าห้องนั่งเล่นจะมีสไตล์โบราณ แต่เฟอร์นิเจอร์ไม้เนื้อแข็งเสื่อทาทามิขอบสีทองและสีเงินที่เรียงรายตามคาน เคาน์เตอร์และโต๊ะข้างก็ยังคงสะอาดหมดจดให้ความรู้สึกถึงความมั่งคั่งตามขนบธรรมเนียมประเพณี ประตูบานเลื่อนปิดเพื่อความเป็นส่วนตัว และแม้ว่าจะไม่มีหน้าต่างแต่ห้องที่สว่างไสวก็ไม่อึดอัด ฮิกะฮิอาชินั่งตัวแข็งคุกเข่าอยู่บนแท่นยกสูงด้านหน้าคุโนอิจิที่กำลังโค้งคำนับ ในขณะที่คุเรไนนั่งคุกเข่าห่างออกไป สิบเก้า ผมสีดำสนิทของเธอสยายลงมาที่ข้างศีรษะที่โค้งคำนับ การเคารพนับถือชายที่ไม่ใช่โฮคังเงะของเธอเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเธอ แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างน่าเสียดาย คุโนอิจิผู้สวยงามได้รับการสอนอย่างดีและเรียนหนัก ถึงแม้จะมาจากเด็กเล็ก ๆ แต่เธอก็มีความมุ่งมั่นที่ไม่อาจโต้แย้งได้ ความมุ่งมั่นที่จะทำให้พ่อของเธอภูมิใจ ความมุ่งมั่นในการพิสูจน์ให้แม่ของเธอผิด และความมุ่งมั่นในการเชิดชูความเคารพต่อเจตจำนงแห่งไฟแห่งโคโนฮะ เธอทำงานหนักเพื่อที่จะเป็นปรมาจารย์เกนจุต่อศึกที่ดีที่สุดในโคโนฮะงาคุเระ ทั้งเพื่อตัวเธอเองและเพื่อพ่อที่เสียชีวิตของเธอ แต่สิ่งที่ทำให้เธอภูมิใจที่สุดคือ การที่ทักษะและความรู้ทุกหยดที่ได้มาอย่างยากลำบากนั้น จะนำไปใช้ได้อย่างล้ำลึกเพื่อคนรุ่นต่อๆไป ความสำเร็จที่โดดเด่นของพวกเขาในฐานะชิโนบิแห่งลีฟคือเกียรติยศสูงสุดของเธอ ทั้งในด้านจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณเป้าหมายของเธอคือการช่วยเหลือเยาวชนภายใต้การดูแลของเธอในทุกวิถีทางที่เธอทำได้ เพื่อที่พวกเขาจะได้ถ่ายทอดเจตนารมณ์แห่งไฟให้กับนักเรียนในเวลาของพวกเขา ด้วยความมุ่งมั่นคุเรไนรู้ว่าเธอจำเป็นต้องเคารพฮิงาฮิอาชิเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเธอ มากกว่าที่เธอจะทำเป็นปกติ ในความเป็นจริงแล้วเธอไม่ได้เห็นด้วยกับระบบฮิก้าแต่สำหรับการดูแลของเธอเธอจะโค้งคำนับและเคารพเจ้าของทาสผู้หยิ่งยโสแม้ว่าเธอจะอยากขังเขาไว้ในฝันร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้นในนรกตลอดชีวิตที่น่าสังเวชของเขาก็ตาม คุณประกาศว่าการพบกันครั้งนี้เกี่ยวข้องกับฮินาตะ ฮิอาชิพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและดูถูกจนเกือบจะถึงขั้นดูถูก พูดมา ชายคนนี้มีดวงตาเล็กๆที่สามารถแสดงอารมณ์ออกมาได้เท่ากับศัตรูเมื่อเป็นเด็กทารก เขาจ้องมองที่เธอโดยไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความเย่อหยิ่งและเกลียดชังผู้หญิงที่ไร้สาระ ตอนนี้ที่เขาพูดกับเธอแล้วคุเรไนก็เงยหน้าขึ้นสบตากับเขาและพูดกับเขา อย่างที่คุณคงรู้ดีอยู่แล้ว ฉันเป็นโจนินเซนเซของลูกสาวคุณ คุณไม่ใช่คนที่ฉันจะเลือกถ้าฉันได้รับเกียรติให้ยื่นคำร้องขอคำแนะนำฮิอาชิอธิบายอย่างง่ายดายราวกับว่าการตัดสินใจอันไร้หัวใจของเขาในการเลือกอาจารย์ของลูกสาวจะเป็นประโยชน์ต่อมุมมองของคุเรไนต่อตัวเธอเอง ตอนที่ สี่ ส่วนคุเรไนไม่ได้ทรยศต่อเป้าหมายสูงสุดของเธอสำหรับความโกรธที่เพิ่มขึ้นต่อหัวฮิกะ แต่กลับพูดต่อไปราวกับว่าไม่ได้มีการดูหมิ่นใดๆ เพราะความไม่มีประสบการณ์ของฉัน ฉันจึงอยากคุยกับคุณนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงได้คุยกับตระกูลอาบุราเมะและอินุสึกะด้วย ไปต่อฮิอาชิสั่งเหมือนกับสั่งคนรับใช้อีกคนของเขา คุเรไนพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้ใบหน้าของเธอมีความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ต่อใครก็ตามที่วนเวียนอยู่ในอกอันกว้างใหญ่ของเธอ และพูดต่อไปโดยไม่รู้สึกกังวลใจแม้แต่น้อยกับวันที่อากาศแจ่มใส ฉันไม่อยากละเมิดกฎของกลุ่มใดๆไม่ว่าจะโดยไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ขณะที่ฉันอบรมสั่งสอนทายาทของคุณ หากมีเรื่องใดๆที่เกี่ยวข้องกับกิจการฮิก้าที่เป็นความลับที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้น ฉันอยากให้คุณทราบขอบเขตเหล่านั้นล่วงหน้า เพื่อที่ฉันจะได้ปรับเปลี่ยนระเบียบการฝึกของฉันให้เหมาะสม นอกจากนี้ฉันยังรู้สึกขอบคุณสำหรับข้อมูลใดๆที่คุณเสนอให้ฉันเกี่ยวกับการฝึกของฮินาตะซังจนถึงตอนนี้ และความหวังของคุณสำหรับความก้าวหน้าในอนาคตของเธอ ฉันหวังว่าจะชดเชยประสบการณ์ที่ขาดหายไปด้วยการเตรียมตัว ความมุ่งมั่นและความอ่อนน้อมถ่อมตนหากที่ปรึกษาภายนอกสามารถช่วยเหลือได้ ผมเข้าใจแล้ว หัวหน้าฮิกะกล่าวด้วยความสนใจอย่างไม่สะทกสะท้าน ความเต็มใจของคุณที่จะแก้ไขข้อบกพร่องของคุณนั้นน่าชื่นชม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นประโยชน์กับคุณในอาชีพสั้นๆของคุณอย่างไรก็ตามมันไม่จำเป็นและเป็นการเสียความพยายามของคุณไปโดยเปล่าประโยชน์ การกระตุกของผิวหนังระหว่างคิ้วของเธอเป็นสัญญาณเดียวที่บ่งบอกว่าเธอตกใจกับคำพูดของเขา ฉันขอถามได้ไหมว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ฉันไม่สงสัยเลยว่าไม่นานคุณก็จะได้เรียนรู้ว่าฮินาตะไม่มีพรสวรรค์ในฐานะคุโนอิจิ และขาดคุณสมบัติอย่างยิ่งในการเป็นทายาทของตระกูลฮิงา ฮิอาชิตอบจินนินเซนเซผู้สวยงามอย่างง่ายดาย ในฐานะชิโนบิผู้มากประสบการณ์และพ่อของเธอ ฉันขอพูดด้วยความเสียใจว่าฮินาตะเป็นความผิดหวังในฐานะลูกสาว ทายาทของตระกูลใหญ่ของเราและอย่างที่คุณจะได้เรียนรู้ในไม่ช้านี้ ในฐานะคุโนอิจิฉันขอเตือนคุณว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเคารพที่เหมาะสมที่แสดงไว้ที่นี่ ประหยัดเวลาทักษะและความพยายามของคุณในส่วนที่เกี่ยวกับลูกสาวของฉัน ใส่ใจกับนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ก่อนที่พ่อของคุเรไนจะเสียชีวิตในการโจมตีคิวบิ เขาได้ปลูกฝังรากฐานของทุกการตัดสินใจ ทุกการกระทำและความทะเยอทะยานทุกอย่างของเธอให้กับเธอ คุเรไนเชื่อว่าเจตนารมณ์แห่งไฟที่ส่งต่อไปยังเยาวชนรุ่นใหม่ในปัจจุบันมีความสำคัญต่อหมู่บ้านมากกว่าบทบาทของโฮคาเงะ เพราะโฮคาเงะเป็นเพียงคนคนเดียว เจตนารมณ์แห่งไฟคืออุดมคติอมตะที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนับตั้งแต่ก่อตั้งหมู่บ้าน เธอจำเป็นต้องรับใช้หมู่บ้านและบ้านของเธอด้วยการปลูกฝังคุณค่านี้ให้กับชิโนบิแห่งลีฟที่ต้องการ ซึ่งอังโกะเป็นตัวอย่างที่ดีของเรื่องนั้น Ads by Pub Future ในขณะที่คนอื่นๆ ต่างเมินเธอเกรงกลัวเธอและด่าทอชื่อของเธอเพราะความเกี่ยวข้องกับโอโรจิมารุ คุเรไนกลับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและมิตรภาพอันจริงใจ ซึ่งนับจากนั้นมาเธอก็มีความสุขกับการตัดสินใจครั้งนั้น สำหรับหัวหน้าเผ่าฮิกะที่จะละเลยเนื้อหนังและเลือดของตนเอง และไม่เคารพอนาคตของหมู่บ้านแห่งนี้ถึงขนาดที่คุเรไนต้องกัดด้านในริมฝีปากแดงของเธอแรงพอที่จะทำให้เลือดออก เพื่อไม่ให้สูญเสียความเหมาะสมและล้มเหลวในภารกิจของเธอ เธอต้องการความสุภาพที่เป็นทางการ และเหนือสิ่งอื่นใดเธอจะไม่อนุญาตให้เขาทำอย่างนั้น ฉันเข้าใจสถานการณ์ของคุณนะฮิกาโดโนะคุเรไนเริ่มเกมอย่างเท่าเทียมกันหรืออาจจะหวานขึ้นเล็กน้อยกว่าก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามฉันมีโอกาสได้เห็นความสามารถของเธอและฉันมั่นใจว่าเธอสามารถเสริมทัพโคโนฮะได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันรู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับคำแนะนำของคุณ อย่างไรก็ตามฉันมีความเชื่อว่าฮินาตะซังจะเจริญรุ่งเรืองในอนาคตในฐานะคุโนอิจิ และถ้าฉันกล้าพอฉันก็จะถือว่าเป็นทายาทของตระกูลฮิกะ ความมั่นใจของคุณทำให้ฉันหยุดคิดเพราะกังวล หัวหน้าเผ่าผู้เย่อหยิ่งกล่าวอย่างขบขัน ถ้าคุณได้เห็นทักษะของฮินาตะแล้วและยังอ้างว่าเธอสามารถทำคุโนอิจิจากลีฟได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันก็ตั้งคำถามถึงความสามารถของคุณ ฮานาบิเอาชนะเธอได้ในทุกการต่อสู้ ฮินาตะไม่เพียงแต่ขาดความเฉียบแหลมในการเรียนรู้เทคนิคและรูปแบบการต่อสู้ของเผ่าเราเท่านั้น แต่เธอยังขาดความมุ่งมั่นขาดความอึดกระดูกสันหลังของเธออ่อนแอและจิตใจของเธอเปราะบาง คุเรไนจะไม่มีวันรู้และไม่สนใจที่จะเข้าใจเลยว่าไอ้สารเลวผู้หยิ่งยโสที่เกิดมาสูงส่งจะพูดถึงลูกสาวคนโตของเขาได้อย่างไรด้วยใบหน้าที่จริงจัง มันชัดเจนมากสำหรับเธอว่าผู้ชายคนนี้ยอมแพ้ต่ออนาคตของฮินาตะแล้ว จากทุกสิ่งที่เธอได้ยินสิ่งที่เธอถูกบอกเล่ารวมถึงการได้ดูฮินาตะเองคุเรไนคาดหวังให้เขาเป็นบุคคลผู้มีอำนาจเหนือกว่าอย่างแน่นอน โดยแสดงบทบาทที่น่าตำหนิในฐานะผู้ก่อตั้งหมู่บ้าน แต่สิ่งนี้กลับเกินกว่าความเสียสละและขี้อายของฮินาตะไปไกล คุเรไนยอมเดิมพันทุกอย่างที่เธอมีว่าผู้ชายคนนี้เกลียดลูกสาวของเขา หรืออย่างน้อยที่สุดก็มีความแค้นเคืองต่อเธออย่างลึกซึ้ง เธอแน่ใจว่ามันต้องมีเหตุผลมีคำอธิบายบางอย่างแต่ในตอนนี้เหตุผลนั้นไม่สำคัญการตัดสินใจของเธอชัดเจน เธอจะต้องพาฮินาตะออกไปจากการทารุณกรรมทางจิตใจที่ชัดเจนของผู้ชายคนนี้ หากฮินาตะมีโอกาสเข้าถึงศักยภาพของเธอและได้รับเจตจำนงแห่งไฟของเธอ อีกไม่นานฮานาบิก็จะเข้าเรียนในโรงเรียน และแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตระกูลฮิกะ ฮิอาชิกล่าวอย่างภาคภูมิใจพร้อมกับแสดงความรักออกมาเล็กน้อย ส่วนคำขอของคุณฮินาตะก็มีความสามารถมากพอที่จะเก็บเรื่องของครอบครัวเอาไว้เองได้ คุณไม่จำเป็นต้องสรุปการฝึกฝนของเธอจนถึงตอนนี้ก็ได้ มันจะไม่เปลี่ยนเกรดหรือชะตากรรมของเธอ คุณสามารถจากไปได้ โฆษณาโดยพัฟฟิวเจอร์ คุเรไนไม่ได้จากไปเธอสั่นสะท้านด้วยความมั่นใจและแน่วแน่ เธอกล่าวว่า ฉันอยากจะขอร้องคุณถ้าคุณช่วยฟังความเห็นแก่ตัวของฉันหน่อย อย่างไรก็ตามเขายังคงนิ่งราวกับรูปปั้นเสียงครวญครางดังก้องกังวานที่เธอได้ยินจากภายในอกของเขาเผยให้เห็นความหงุดหงิดของเขา หลังจากช่วงเวลาแห่งความเงียบที่ตึงเครียดอยู่ครู่หนึ่ง ขากรรไกรที่ตึงเครียดของเขาจึงตอบกลับว่า พูดมา ฉันอยากรับฮินาตะซังเป็นลูกบ้านของฉัน คุเรไนตอบทันทีด้วยความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่เธอสามารถถ่ายทอดออกมาผ่านน้ำเสียงของเธอได้ เธอไม่ได้ขาดการดูแลจากพ่อแม่ฮิอาชิพูดด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองอย่างเห็นได้ชัด เธอไม่ต้องการการดูแลจากคุณ ไม่ว่าฮิกะจะปรารถนาที่จะยุติการสนทนาอย่างไร คุเรไนก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะดำเนินต่อไป พ่อของเขาสอนให้เธอต่อสู้อย่างหนักเมื่อจำเป็น เช่นเดียวกับที่เขาทำเมื่อหมู่บ้านถูกปีศาจที่น่ารังเกียจโจมตี เธอก็จะทำเช่นเดียวกันเมื่อต้องต่อสู้กับปีศาจตนนี้ ฉันไม่ได้ขอให้เธอรับเธอเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ แต่จะพัฒนาความสามารถและความมั่นใจของเธอในอาชีพที่เรามีร่วมกันในฐานะชิโนบิแห่งโคโนฮะงาคุเระ ฉันเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าเธอยังคงมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีกมาก และฉันมีศรัทธาอย่างยิ่งว่าเธอสามารถทำให้กลุ่มและหมู่บ้านของเธอภาคภูมิใจได้ เธออาจให้ความสำคัญกับคำว่าทำได้ มากเกินไปแต่บางทีเขาอาจต้องได้ยินว่าฮินาตะไม่ได้หมดหวังเหมือนกับที่เธอต้องการได้ยินว่ามีใครบางคนในหมู่บ้านนี้ที่เชื่อมั่นในตัวเธอ และคุเรไนจะทำให้แน่ใจว่าฮินาตะรู้ว่าเธอได้รับการสนับสนุนทั้งหมดที่เธอต้องการจากอาจารย์ของเธอ ในฐานะอาจารย์ของเธอ คุเรไนกล่าวต่อ คงจะไม่น่าพอใจหากฉันไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่โฮคาเงะของเราขอได้อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และสร้างคุโนอิจิอันทรงคุณค่าให้กับหมู่บ้านอันยิ่งใหญ่ของเรา พอได้แล้วฮิอาชิตะโกนออกมาอย่างมั่นใจว่าได้ยินข้อบกพร่องของตัวเองในหลักคำสอนของเธอเอง คุเรไนสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงของเขา เธอสะดุ้งเล็กน้อยและสะบัดผมสีเข้มไปทางขวา ไม่ใช่ว่าเธอกลัวหรือตกใจกับการระเบิดอารมณ์ของชายคนนั้น แต่ตรงกันข้ามเสียด้วยซ้ำ เธอเห็นโอกาสเป็นกลยุทธ์ที่ผู้หญิงเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ จากประสบการณ์ในแต่ละวันของเธอ ผู้ชายมองว่าเธอมีเสน่ห์แม้แต่ในหมู่ผู้หญิงที่สวยคนอื่นๆ และผู้ชายส่วนใหญ่ในหมู่บ้านไม่รู้ว่าเสน่ห์ของเธอทำให้ผู้ชายหลงใหลหรือสงบลง ในกรณีนี้การสะดุ้งและกระตุกเบาๆของเธอทำให้หน้าอกอันอวบอิ่มของเธอเด้งขึ้น เผยให้เห็นเนินอกสีครีมที่เปิดออกเต็มที่ ซึ่งเขาสามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดายจากตำแหน่งที่สูงของเขา เธอเห็นเขาสงบลงแล้วแต่ไม่ได้ยิ้มเพราะกลัวว่าเขาจะรู้สึกถูกเยาะเย้ยเพราะเพศของเขา แม้ว่าการแสดงเล็กๆน้อยๆจะไม่ได้ล่อลวงเขาให้เปลี่ยนความเชื่อของเขาโดยตรง แต่มันก็ช่วยได้มากพอเมื่อเขาพูดต่อไป คุณกล้าคิดไหมว่าฉันล้มเหลวในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะหัวหน้าเผ่าและพ่อของเธอ ฉันจะไม่ฟัง ฉันรู้ว่าอะไรถูกต้องสำหรับกลุ่มนี้และหมู่บ้านนี้ การที่คุณพูดเป็นอย่างอื่นถือเป็นการดูหมิ่นฮิตาอิอาเตะที่คุณสวมไว้บนหน้าผากอย่างร้ายแรง ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น คุเรไนตอบอย่างใจเย็นโดยคิดว่าคำตอบของเขาอาจจะแย่กว่านี้ได้มาก ฉันแค่อยากเสนอมุมมองที่ไม่เคยมีมาก่อน ลองคิดดูฮินาตะอาจตอบสนองได้ดีกว่าภายใต้การแนะนำของคุโนอิจิอีกคน ในฐานะผู้หญิงฉันอาจเข้าใจความคิดความต้องการของเธอได้ดีขึ้นและแก้ไขสิ่งเหล่านั้นเพื่อประโยชน์ขององค์การเติบโตของเธอ ตอนที่ ห้า วินาทีผ่านไปอย่างเงียบงันคุเรไนแน่ใจว่าชายผู้เย่อหยิ่งคนนี้กำลังชั่งน้ำหนักระหว่างตัวเลือกของเขากับความไม่สนใจของเขากับภาพลักษณ์ต่อสาธารณะของเขา นั่นคือจุดยืนที่คุเรไนต้องการสนับสนุนเขาพอดี หากเธอไปไกลเกินไปจริงๆและเขาละทิ้งเธอแล้วคำขอของเธอคงไม่สำคัญ และหากเขาปฏิเสธคำขอของเธอก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเขาดูถูกเธอมากเพียงใด ยิ่งไปกว่านั้นภาพลักษณ์ของฮิก้าก็ไม่น่าจะดูอ่อนแอได้ฮิก้าหยิ่งผยองเกินกว่าจะยอมรับความช่วยเหลือจากภายนอกจากสมาชิกคนใดคนหนึ่งไม่ต้องพูดถึงทายาทสาวเลย เธอโชคดีที่มันไม่ใช่ปัญหาที่นี่เนื่องจากคุเรไนเป็นอาจารย์ที่ได้รับมอบหมายให้เธออยู่แล้ว ความเงียบที่ตึงเครียดดูเหมือนจะยืดเยื้อไปตลอดกาลจนกระทั่งในที่สุดฮิอาชิก็เอ่ยกับเธอคุณเล่นเกมอันตรายนะยิซังทัศนคติของคุณที่มีต่อฉันไม่ได้ซ่อนเร้นไว้อย่างดีอย่างที่คุณเชื่อไม่ใช่จากสายตาของฉันเพราะไม่มีใครมองเห็นได้ดีไปกว่าฮิกะ ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อแบบเด็กๆอย่างไรคุณมีหน้าที่เป็นอาจารย์ของเธอหากการที่ฮินาตะต้องการเรียนเสริมถือเป็นสิทธิพิเศษทางวิชาชีพฉันจะให้คุณสนใจในการเติบโตของเธอ ในฐานะหัวหน้าตระกูลใหญ่และพ่อของเธอฉันไม่ภูมิใจนักที่ไม่ยอมให้ลูกสาวได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมแม้ว่าจะเป็นเรื่องผิดที่ก็ตามอย่างไรก็ตามหากฉันไม่เห็นการปรับปรุงที่สำคัญใดๆเลยเมื่อสิ้นสุดการสบชนินฮานาบิจะเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งทายาทของเธอเขาไม่จำเป็นต้องพูดต่อเพื่อให้คุเรไนเข้าใจว่าอะไรเป็นเดิมพันตระกูลฮิกะต้องการทายาทเพียงคนเดียว เช่นเดียวกับฮิซาชิที่เกิดก่อนเธอซึ่งเกิดเพียงไม่กี่วินาทีหลังฮิอาชิฮินาตะก็จะถูกประทับตราคำสาปของตระกูลเช่นกันแม้ว่าจะเกิดในสาขาตระกูลหลักซึ่งจากคำบอกเล่าของหลายๆคนแล้วถือเป็นชะตากรรมที่ไม่ต่างอะไรกับการเป็นทาสเลย คุณวาดภาพลูกสาวของฉันไว้สูงส่งชายคนนั้นพูดอย่างเยาะเย้ยอย่าได้กล่าวได้ว่าฉันไม่ได้ให้โอกาสคุณในการทำให้คำกล่าวอ้างอันเร่าร้อนนั้นเป็นจริงการท้าทายเงื่อนไขเวลาถือเป็นการเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์แต่เธอจะไม่ยอมรับการผ่อนผันดังกล่าวเธอไม่เคยเป็นคนที่พลิกตัวและโชว์พุงเลยนับตั้งแต่มีพ่อของเธอเป็นต้นมาไม่เลยสำหรับนักเรียนของเธอเธอจะเชือดคอผู้ชายคนนั้นโดยไม่ลังเล ด้วยความมุ่งมั่นที่เธอแสดงให้เห็นมาจนถึงตอนนี้คุเรนายกล่าวต่อว่าเพื่อช่วยให้เธอพัฒนาต่อไปฉันขอให้เธอมาอยู่กับฉันที่บ้านของฉันซึ่งเป็นบ้านสามห้องนอนเรียบง่ายในเขตชิโนบิที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการฝึกอบรมเขาตอบด้วยเสียงเกือบจะกัดฟันว่าคุณสามารถให้ที่พักกับเธอได้หนึ่งสัปดาห์โดยออกค่าใช้จ่ายเองส่วนวันหยุดสุดสัปดาห์เว้นแต่เธอจะกำลังฝึกซ้อมหรือปฏิบัติภารกิจเธอจะอยู่กับกลุ่มของเธอคุเรนายรีบโค้งคำนับเหล็กเย็นๆของแผ่นป้องกันหน้าผากของเธอสัมผัสกับหลังมือของเธอที่วางอย่างมั่นคงบนพื้นขอบคุณสำหรับเวลาและการพิจารณาของคุณฮิกาโดโนะชอจี ชอจิซึ่งรออย่างอดทนอยู่หลังต้นถั่วในบ้านแบบดั้งเดิมขนาดใหญ่ของตระกูลอาคิมิจิมองดูแม่ของเขาพูดคุยกับนาราโยชิโนะซังที่หน้าประตู การแอบดูผู้หญิงสองคนหัวเราะอย่างสนุกสนานทุกๆ สองถึงสาม นาทีเป็นการเตือนใจอันขมขื่นว่าเขาต้องการมิตรภาพแบบนั้นมากแค่ไหนไม่ใช่ว่าชิกามารุไม่เก่งกาจทายาทนาระเป็นเหมือนพี่ชายที่เขาต้องการมาโดยตลอดและถ้าพ่อแม่ของพวกเขาเป็นเครื่องพิสูจน์พวกเขาก็จะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ทำให้ชิกามารุดีใจที่รู้ว่าเขาจะได้มีเพื่อนที่ดีที่สุดไปตลอดชีวิต เขาเป็นสมาชิกคนที่สามของเซลล์ที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ซึ่งเขาหวังว่าจะเลียนแบบมิตรภาพและความร่วมมือที่พ่อแม่ของพวกเขามีได้อย่างสบายๆจนถึงตอนนี้ยามานากะอิโนะยังคงเรียกร้องไร้สาระและเกือบจะพูดจาไม่ดีกับเพื่อนร่วมทีมและแม้ว่าเขาจะเห็นด้วยกับเธอว่าการสูบบุหรี่ของอาจารย์อาซึมะนั้นไม่ดีต่อพวกเขาแต่เขาก็ไม่สนใจหรอกว่าอุจิวะคุงจะคิดว่าผิวของเธอเป็นด่างและป่วยเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า ชิกามารุอธิบายว่านั่นเป็นเพียงลักษณะของเด็กผู้หญิงแต่ชอจิเห็นว่าพ่อแม่ของพวกเธอโต้ตอบกันอย่างไรดังนั้นจึงอาจไม่ใช่กรณีเสมอไป เขาใช้เวลาทั้งคืนในการทำดังโงต้อนรับสู่ทีมโดยมีไม้จิ้มรสชาติสามแบบสำหรับพวกเขาแต่ละคน อาจารย์อาซึมะและชิกามารุรับคำของพวกเขาด้วยความซาบซึ้งใจแม้จะไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่เขาต้องการนักแต่ก็ดีกว่าอิโนะอย่างแน่นอนซึ่งปฏิเสธท่าทางของเขาอย่างสิ้นเชิงพร้อมตะโกนใส่เขาเกี่ยวกับอาหารที่เข้มงวดของเธอและการที่อุจิวะคุงจะไม่ชอบผู้หญิงอ้วน เขารู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะเรียกเขาว่าอ้วนแต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกแย่เท่ากับตอนที่เด็กคนอื่นพูดแบบนั้นในความเป็นจริงตอนนี้พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันแล้วความหวังที่จะสร้างสายสัมพันธ์แบบที่พ่อแม่ของพวกเขามีร่วมกันได้อย่างง่ายดายก็สูญสลายไป แม้แต่ชิจิเองก็เห็นว่าอิโนะน่ารักแค่ไหน และรูปร่างของเธอก็ดูเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงคนอื่นๆ ดังนั้นเขาจึงมองไม่เห็นว่าขนมดังโงะเพียงไม่กี่แท่งจะทำร้ายใครได้ เมื่อมองดูแม่แม่ที่อยู่ตรงหน้าเขากำลังสนทนากันอย่างสนุกสนาน เขาก็สงสัยไม่ได้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ในไม่ช้านี้ระหว่างตัวเขา ชิกามารุและอิโนะหรือไม่ จู่ๆแม่ของเขาก็หัวเราะเสียงดังและก้าวเท้าอย่างคล่องแคล่วไปยังห้องผลิตภัณฑ์ที่เชื่อมกับห้องครัวอิฐสีแดงขนาดใหญ่ของพวกเขา ชอจิเดินตามเธอไปตามโถงทางเดินที่สะอาดสะอ้านของบ้านหลังใหญ่ของพวกเขา และอดไม่ได้ที่จะถามแม่ของเขาว่า โอคาอาซังโยชิโนะซังต้องการอะไรเป็นเรื่องบาร์บีคิวฉลองใช่หรือไม่ แม่ของเขาเอียงศีรษะเล็กน้อยเข้าหาเขาในขณะที่เธอเดินต่อไปพร้อมตอบว่าไม่นะที่รักยังไม่ถึงสุดสัปดาห์นี้หรอกโยชิจังแค่ต้องหยิบยามาเท่านั้นเอง ขณะเดินผ่านห้องครัวอิฐขนาดใหญ่ รู้สึกถึงผนังที่ร้อนอบอ้าวก่อนที่เธอจะก้าวเดินออกไป ชิจิจึงถามอย่างใจดีว่าเธอต้องการความช่วยเหลือไหมฉันช่วยถือให้โยชิโนะซังได้นะ คุณใจดีที่เสนอแต่เธอจะต้องไม่เป็นไร แม่ของเขาพูดกับเขาอย่างมีความสุข โดยที่น้ำเสียงของเธอเริ่มมีความภาคภูมิใจเล็กน้อย ชิกามารุไม่เคยต้องการอะไรเลย ชอจิชี้แจง ไม่ต่างจากพ่อของเขาสักเท่าไหร่ เธอตอบขณะเดินไปที่ตู้เซฟในห้องผลิตภัณฑ์ ชอจีไม่เคยสังเกตตู้เซฟเลย และไม่เคยสนใจสิ่งของข้างในด้วย เมื่อแม่ของเขาเปิดกล่องเหล็กนิรภัย เธอเห็นแม่ของเขาหยิบยาเม็ดออกมา ซึ่งต่างจากยาเม็ดสามสีที่เขาคุ้นเคย ยาเม็ดนั้นมีขนาดใหญ่กว่ายาเม็ดสีแดงเล็กน้อย แต่เขาอดไม่ได้ที่จะถามแม่ว่าทำไมมันถึงเป็นสีน้ำเงินฉันไม่เคยเห็นยาเม็ดนั้นมาก่อน แม่ของเขาปิดตู้เซฟและหมุนคันโยกจนสุดเสียง เธอจึงยืนขึ้นด้วยความสูงเต็มที่ เธอมองยาเม็ดสีน้ำเงินอย่างระมัดระวังและฮัมเพลงเหมือนกับตอนที่กำลังคิดคำพูดของเธอ ตระกูลอาคิมิจิไม่เหมือนกับตระกูลนาระ พวกเขามีวิธีการใช้คำพูดที่ไม่สง่างามนัก และบางครั้งอาจต้องใช้เวลาสักครู่เพื่อรวบรวมความคิด เอาละนี่เป็นยาเม็ดพิเศษเพื่อให้เหล่านินจาชายและหญิงสามารถเป็นมิตรต่อกันได้ เธอกล่าวตอบขณะเดินกลับด้วยความเร็ว อย่ากังวลเรื่องนั้นเลยเด็กน้อยที่น่ารักฉันจะให้พ่อของคุณพูดเรื่องนี้กับคุณทีหลัง โอเคไหมที่รัก ชอจีมองดูเธอรีบวิ่งออกไปโดยคิดอยู่ตลอดเวลา สงสัยจริงๆว่าอาจมียาเม็ดมิตรภาพอยู่จริงหรือไม่ชอจีสงสัยเกี่ยวกับยาเม็ดดังกล่าวและความลับเบื้องหลังมานานและหนักหน่วง เห็นได้ชัดว่านี่เป็นความลับของตระกูล และว่าจะเก็บมันไว้ในเซฟทำไมถ้าไม่ใช่ล่ะ แต่การที่กลุ่มของเขาต้องการยาเม็ดมิตรภาพจริงๆย่อมหมายถึงว่ากลุ่มของเขาจะหาเพื่อนได้ยากกว่ากลุ่มอื่นๆยากเสียจนต้องใช้ยาเม็ดจักรพิเศษชจิจะไม่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยไม่ไตร่ตรอง เขารักพ่อแม่ของเขาและไม่อยากทำให้พวกท่านผิดหวัง โดยที่ไม่มีใครบอกเขาก็รู้ว่าเขาจะเก็บความลับนี้ไว้กับพวกเขาและกลุ่ม เพราะว่าแม้เขาจะถูกล้อเลียนอับอายและถูกรับน้องแต่เขาก็ภูมิใจที่เป็นอาคิมิจิ ขณะที่แผนการต่างๆค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจเขาจึงมองหาของว่างหลังอาหารเที่ยงและก่อนอาหารเย็นเพื่อพิจารณารายละเอียดว่าสิ่งนี้อาจช่วยเหลือทีมใหม่ของเขาได้อย่างไร ฉันอยากทราบความคิดเห็นของคุณเสมะอามา อย่างที่บอกไปแล้วว่าเรื่องนี้ก็เหมือนกับเรื่องราวการฝึกฝนของฉัน และฉันมีแค่สามบทดังนั้นหลังจากที่ฉันแก้ไขบทอื่นๆแล้วฉันจะโพสต์บทเหล่านั้นหากมีกระแสตอบรับเชิงบวกมากพอฉันจะโพสต์ต่อจากนั้น